สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญที่ออกในวาระครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ด้วยส่วนตัวนะครับ คิดถึงพ่อหลวงท่านจึงนำมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ เหรียญสิบบาทสองสีอย่างนี้นะครับเราเรียกกันว่าเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึก มีทั้งหมดหกสิบสองแบบ หกสิบสองวาระนะครับ อย่างที่แจ้งในคลิปก่อนๆนะครับ ทางราชการทางกองกษาปณ์ทางกระทรวงการคลังนั้น ไม่ได้ออกเหรียญแบบนี้มานานแล้วนะครับ ออกแต่เหรียญที่ระลึก แต่เป็นชนิดราคา ยี่สิบบาทนะครับ เป็นโลหะสีขาวนะครับ โลหะสีทองสองสีแบบนี้ ไม่ได้ทำมานานมากแล้วครับผมเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ก็ขอแจ้งข่าวนิดนึงครับผมช่องของผมไม่ได้รับซื้อเหรียญนะครับ ไม่ได้รับซื้อเหรียญแต่มาเชิญชวนเก็บเหรียญกัน แล้วก็เพื่อนสมาชิกท่านใดที่หาเก็บสะสมไม่ได้ก็ผมก็มีปีซ้ำๆอยู่หลายสิบเหรียญนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาครับ ยินดีแบ่งปันให้ครับผม ขอบคุณครับ